เราจะมาดูนะคะ แผลของหัว หัวนี่เป็นแผลได้กี่แบบนะ ที่เราเห็นกับหลานเรานะคะ ที่ดิฉันเห็นกับหลานดิฉัน หัวแบบนี้คือหัวแตก มีเลือดออก อันนี้เป็นจุดน้อยๆเองนะ จุดน้อยๆในหัวตอนเด็ก โตขึ้นมาร่างกายจะขยายใหญ่ขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วมันจะเห็นชัดมาก ความจริงเป็นแผลแล้วเลือดออกมา ก็ไม่น้อยหรอก แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าไหลเยอะนะคะ มันก็ไหลลงมาเป็นทางนิดเดียว เป็นเส้นเส้นเดียวเองนะ แต่ว่าพอโตขึ้นมันใหญ่ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วผู้ปกครองที่ไม่อยากให้ลูกหัวแป้วแบบนี้นะคะ ไม่อยากให้ลูกหัวเป็นแบบนี้ เป็นไม่เกิดผมแบบนี้นะ กรุณารักษาหัวลูกดีๆนะคะ ตอนเด็กๆนะคะ และอีกประเภทหนึ่ง อันนี้เป็นแบบไม่เจาะจง อันนี้คือหัวโนเป็นไข่ หัวโนเป็นไข่แต่ไม่แตก แต่มีการน่าจะมีเซลล์ตายนะคะ ก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้นนะ ก็คือจะเป็นดวงดวง แต่ว่าไม่ได้มีส่วนไหนที่มันไม่มีแบบขนขึ้นเลย โดยเฉพาะจะมีอยู่สองแบบนี้นะคะ ที่หัวแตกของหลานเรานะคะ